จัดไปครับ สาม ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับ วันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี สาม คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับวันนี้ครับพาไปที่นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับคู่ระหว่างด้านซามเดฟยอนครับวันนี้เปิดบ้านด้านโบดูกิมครับวันนี้ครับให้เลือกเชียร์นำเยือนโบดูกิมได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางครับเจอมา ห้า เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่โบดูกิมครับเก็บชัยไปได้ถึงสี่เกมเลยแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับเจอมานัดล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ครับก็เป็นฝ่ายด้านโบดูกิมครับเปิดบ้านชนะไปได้ครับสามประตูต่อสองเลยวันนี้ครับโบดูกิมครับอาจจะเป็นเกมนอกบ้านก็จริงครับแต่ถ้ามองด้วยขุนนางเตะและตัวผู้เล่นเนี่ยผมมองว่าโบดูกิมครับวันนี้ดูเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยและกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงทางโบดูกิมแบบเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าโบดูกิมครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่โบโดกิมได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับระหว่างด้านทอมโซ่ครับวันนี้เปิดบ้านด้านออสโลครับคู่นี้ครับไม่เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านทอมโซ่ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยครับคู่นี้ครับเจอกันมาทีไรเนี่ยจะออกไปทางหน้าเสมอซะส่วนมากครับเจอมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นฝ่ายด้านทอมโซ่ครับเก็บชัยไปได้หนึ่งเกมครับแล้วก็เสมอมาถึงสี่เกมเลยแล้ววันนี้ครับถ้ามองจากฟอร์มและ head to head ครับผมมองว่าทอมโซ่ครับวันนี้ดูดีกว่าครับแต่ต่างด้านออสโลครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยครับก็ห้าเกมหลังสุดครับเก็บชัยไม่ได้เลยครับแพ้ไปสามเสมอไปสองครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับไวกิ้งมาสองประตูต่อหนึ่งเลยวันนี้ครับผมเชื่อว่าทอมโซ่ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ทอมโซได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านมอนบี้ครับวันนี้เปิดบ้านด้านมองโม่ครับคู่นี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาครับเจอมานั้นล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็ฝ่ายด้านมอนบี้ครับเปิดบ้านชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งเลยแล้ววันนี้ครับแน่นอนครับมอนบี้ครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแต่ต่างด้านมอนโม่ครับเกมในบ้านอาจจะดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับกองหลังเนี่ยเสียประตูง่ายไปหน่อยครับวันนี้ครับผมเชื่อว่ามอนบี้ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่มอนบี้ได้เลยสรุปสามทีมสำหรับวันนี้ครับช่องนั้นโบดูกิมมอนบี้แล้วก็ทอมโซ่ครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือพี่เน้นครับที่แนวทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าอะไรแน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ